สวัสดีครับผมพ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับ วันนี้ได้เมนูสดๆครับผม ปลาซิว ส่อนมาใหม่ๆ นี่ครับ เอามาใส่ขวดโหลไว้ ยังไม่ตายนะ ตำบักหุ่งครับผม ตำบักหุ่งเผ็ดๆ กับเส้นข้าวปุ้นออกมาเทียหลายบ่ได้ครับ ลม อยู่ที่ ลมคักมื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผมปีใหม่แล้วก็เลย นะเมนู เมนูใหม่เมนูสดครับผม สดๆไปเลย สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่เด้อ ขอให้มีความสุขตลอดไปครับผม ทุกคนทุก เอฟ ซี ทุกคนแหละครับ ความขอให้มีความสุขตลอดไป ตลอดไปเรื่อยๆแหละครับ โอ้ย ตำหุ่งด้วยกัน เผ็ด กินกับปลาซิวสดต้องเผ็ดครับผม เริ่มกันเลย เอาเทียละตัวสองตัวคนเด้อ มาเทียหลายบ่ได้ครับผม นี่ อื้อหือ สดทักบัวอุ้ย นี่กินบ่นอกผมก็เลย นี่ครับนี่ครับ ขมอำลำ อืม สดแซ่บไปแล้วครับผม อยู่ในนี่เด้อ โอ้ยหมาหน่อยก็เลยเนาะ ไปขอหมาหน่อยเจ้ามาเลี้ยงสองตัวครับมาแทนดุกดิก ดุกดิกถือว่างยา เล็บ ขอหมาหน่อยมาเลี้ยง โอ้ย ขมขี่ลำลำครับผม เดี๋ยว มันกวนผมอยู่นี่ นี่ไอ้ดำ มาเถอะครับ นี่คุณคุณดาว คุณดาวหมาแม่ มันกวนผมอยู่เนี่ย นะ เบิดไปสองตัวแล้วครับผม นี่ตัวหนึ่ง นี่ครับ นำเลยบัดที่นี่ สดมาก เฮ้ยว่างได้แล้วบ่สดยังลอยยังดิ่งอยู่ครับ โอ้ยทั้งใต้กับพ่อทั้งใต้ครับผม กวน แจ๋ว สอนไม้ไหม เขากับ เอาล้างน้ำไม่เหลือใส่โหลครับผมเปลี่ยนน้ำมาดูเอา หมายถึงว่า เอ่ออันเขาขังไว้นะครับ คนน่ะสดครับบ่ โอ้ เทียหลายพดบ่ได้ อือเจอโตกันครับ มันสิเหียก่อน เด้อ อยู่ในนี้ เพราะว่าเนื้อมันแน่นแล้วขี้มันขมดีครับผม อือหือ ขมขนาดป่ะ ทั้งใต้ก็เดินว่าโอ้ยฮัก เฮ้อเฮ็ด นี่แหละครับ เบื้องข้างล่างเอาเด็กๆไปเลย <laughs> โอ้ ได้การเว้ย โอ้โดดลงไป ฟ้ากินครับ มันเป็นขมเนี่ย นี่ครับ เอาไงเด็กๆ สิงโตก็เครียดให้เด้อได้เพราะได้มาหน่อยมากกับบ่มา ใกล้ผมเลยแบบ สิงโตก็เลย เฮ็ดสูตรผมนี่แหละครับ สอนปลาซิวมาแล้ว ขังไว้แบบที่นี่ กินกับตำหุ่งแซ่บดีนะครับ เพราะว่าผมกินแล้วลองแล้วอยู่เนี่ย โอ้โหโดดหนี กล่องแตกผมมือรายการใช่ปะ เพิ่งเพิ่งนอนตื่นใหม่ นะครับปีใหม่ปีเก่าคือเก่าอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผม เลี้ยงงัวมื้อนี้ ปีใหม่แล้วก็เลี้ยงงัวคือเก่า กับเลี้ยงเด็กๆอยู่นาครับผม มาแทนดุกดิก สิบพันคือยังดุกดิกบ่ฮอนละหาน้อยสองตัวนี่ จัดอีกสิบตัวกัน โอ้แต่ตำหุ่งเผ็ดในการนี้ครับผม เผ็ดมาก โอ้ย ข้างล่างก็ก่อกวนข้างล่างกันเลย ขออนุญาตต้องกินแบบนี้นะครับ ต้องเด็ดหัวอีกหน่อยครับ มันโดดหนี หันว่าเผ็ดว่าแซ่บหรอกครับกินกับปลาซิวสดๆเนี่ย สื่นเลย เนี่ย สื่นแน่นอน สองตัวครับในมือ เอาตัวนึงทางไหนล่ะ ครับ โอ้แซ่บ แซ่บลีเดอร์ครับผม โอ้เจอกัน ผ่านครับผมเมนูนี่ เผ็ดได้ แห้งเผ็ดแห้งกินครับผมหยุดไม่ได้ มื้อนี้ล้มๆครับผม ปีใหม่แล้วก็ คือเก่า มีความสุขเหมือนเดิมนะครับเด้อทุกคนสุขทุกคนอยู่ดีมีแห้ง ร่ำให้รวยกันทุกคนครับ อืม ให้เดินทางเราเดินทางปลอดภัยครับผมเดินทางกลับไปทำงาน เผ็ดอีหลีเด้อ ขอให้มีความสุขหลายๆครับผมตลอดไปตลอดปี อยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ